ครับตอนนี้นะครับที่เราเห็นน้ำล้นหม้อแล้วนะครับ จากที่คลิปเมื่อกี้ผ่านไปครึ่งชั่วโมงนะครับ คลิปเมื่อกี้เนี่ยมันยังอยู่ก้นหม้อเลยนะครับ ตอนนี้ก็ล้นหม้อแล้วครับ เดี๋ยวขออนุญาตปิดก่อนครับ จากคลิปที่แล้วที่ผมทำคลิปที่น้ำอยู่ก้นหม้อกับคลิปนี้ที่เราเห็นว่าน้ำเนี่ยมันล้นหม้อ ผมจะทำคลิป2คลิปนี้นะเพื่อเป็นการเปรียบเทียบเหมือนกับคำสอนที่เจ้าที่พระองค์ได้เปรียบไปว่า เปรียบเสมือนบ่อน้ำบ่อหนึ่งที่มีทางน้ำเข้า4ทาง ทางน้ำออกอีก4ทาง ทางน้ำเข้าคือ สิ่งที่เราหามาได้ก็คือเงิน อาชีพสุจริตหรือการหาเลี้ยงชีพที่เราหามาได้รายได้ที่เราได้มานะครับ ทางน้ำออกนะครับผมก็คือสิ่งที่เราต้องจ่ายไปพระเจ้าเปรียบว่าหากเราปิดทางน้ำเข้า4ทางและเปิดทางน้ำออก4ทางเนี่ยจะนำไปสู่ความวิบัติอีก4ทางนั่นก็คือ การเป็นนักเลงหญิง การเป็นนักเลงการพนัน การเป็นนักเลงสุรา แล้วก็คบคนชั่วเป็นมิตรครับ นี่คือ4ทางที่จะนำไปสู่ความวิบัติได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยพระเจ้าจึงต้องยกอีกเปรียบเทียบอีกแบบหนึ่งก็คือ เราปิดทางน้ำออก4ทาง แล้วก็เปิดทางน้ำเข้าอีก4ทางครับผม เพื่อให้ น้ำเนี่ยครับผมมันขึ้นมาเรื่อยๆจนล้นนั่นเองครับ หรือถ้าผมจะพูดง่ายๆเลยก็คือ รายได้ของเราต้องมากกว่ารายจ่าย รายจ่ายของเราต้องน้อยกว่ารายได้ครับ นี่เป็นการเปรียบเทียบแบบง่ายๆนะครับ เปรียบเทียบแบบน้ำที่อยู่ก้นหม้อจนมาถึง จนล้นหม้อนะครับ รายจ่ายของเราจะไม่ท่วมรายรับ และรายรับของเราจะไม่ท่วมรายจ่าย ครับ